สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ theTabbiesworld Channel ค่ะสำหรับวิดีโอวันนี้นะคะจะมารีวิวการทำช่องนิยายเสียงครบ 3 เดือนแล้วก็ผ่านการสร้างรายได้แล้วเรียบร้อยค่ะ ก่อนหน้านี้ทับทิมเคยทำวิดีโอรีวิวการทำช่องนิยายเสียง 7 วันแรกเอาไว้เนาะใครสนใจไปดูก็ไปดูวิดีโอนั้นได้นะคะ เปิดสถิติให้ดูกันว่า 7 วันแรกที่ทำเป็นยังไง ตอนนี้ทำครบ 3 เดือนแล้วนะคะ จริงๆเกิน 3 เดือนมาแล้วนิดนึงแหละ เพราะทับทิมเริ่มทำแบบหลังปีใหม่เลยนะคะ แล้วตอนนี้ก็เปิดสร้างรายได้ได้แล้วเรียบร้อยเนาะด้วยนิยายที่แต่งเองทั้งหมดนะคะ มีนิยายยาว 3 เรื่องแล้วก็เรื่องสั้นอีก 2 เรื่องรวมเป็น 5 เรื่องนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าสถิติหลังบ้านเป็นยังไงในช่วง 3 เดือนเนาะแล้วก็ทำมาทั้งหมดตรงนี้ได้รับเงินเท่าไหร่นะคะ ก็เผื่อไว้เป็นไอเดียเป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลาย ๆ คนที่อยากจะลองทำช่องนิยายเสียงดูเนาะแต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าช่องนิยายเสียงช่องนี้ไม่ได้เริ่มต้นจากศูนย์นะคะ ไม่ได้เริ่มต้นจากช่องใหม่ เป็นช่องที่ทีมใช้ทำบล็อกอยู่แล้ว แล้วก็มีผู้ติดตามทั้งหมดประมาณ 900 กว่าคน แล้วก็มีจำนวนชั่วโมงในการรับชมประมาณ 2-3,000 2,000 กว่าชั่วโมงนะประมาณนี้คือเกินครึ่งอะค่ะแล้วทับทิมก็เริ่มลงนิยายเสียงไปนะคะ ปรับเป็นช่องนิยายเสียง แล้วก็อาจจะมีลงอย่างอื่นด้วยเล็กๆน้อยๆประปรายเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครที่ทำช่องนิยายเสียงที่เริ่มต้นจากศูนย์เลยมันอาจจะไม่ได้สถิติแบบทับทิมนะ หรือว่าอาจจะดีกว่าทับทิมเลยก็ได้นึกออกใช่ไหมคะ ขึ้นอยู่กับนิยายด้วย แล้วก็การทำนิยายของทับทิมเนี่ยทับทิมลงทุกวันแทบจะแบบ 99% เลยลงทุกวัน มันจะมีบ้างบางวันที่ทับทิมเว้นไปนะคะ เหนื่อยมากบอกเลยกับการลงวิดีโอทุกวัน แต่คือทับทิมทำด้วยความแบบอยากจะทำจริงๆ ด้วยความทับทิมชอบแต่งนิยายอยู่แล้ว แล้วก็เอานิยายที่แต่งมาอ่านอะไรอย่างเงี้ย ได้รับคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยมันก็ดี มันก็แบบดีต่อใจเนาะ ก็เลยยังคงสามารถทำได้เรื่อยๆทุกวันค่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วไปดูสถิติหลังบ้านกันเลยค่ะ
เรามาดูสถิติกันนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูตรงคอนเทนต์กันก่อนเนาะทับทิมปรับเป็น3 เดือนนะคะ 1 มกราถึง 31 มีนานะคะ อย่างที่เห็นเนาะทับทิมน่าจะเริ่มลงประมาณวันที่ 3 มกรานะคะ ช่วงแรกๆยอดวิวก็จะแบบหลักร้อยนิดนึงเนาะหลังๆมาก็จะแบบAI ก็จะเริ่มส่งให้นะคะ ก็จะเริ่มเยอะขึ้นนิดนึง เรื่องแรกก็ประมาณนี้ พอจบเรื่องแรกนะคะ ทับทิมอะลงเป็นแบบรวมทุกตอนของเรื่องแรกไว้นะคะ ก็คือเหมือนเป็นทำเป็นตอนเดียวจบเนาะ ยอดวิวมันก็เลยพุ่งขึ้นมานิดนึงค่ะ หลังจากนั้นเดือนถัดมานะคะ ก็จะเป็นเรื่องที่2นะคะ อันนี้เหมือนกับว่า ยอดวิวที่พุ่งมาตรงนี้ทับทิมลงเป็นเรื่องสั้นเนาะแบบตอนเดียวจบจะเห็นว่าทับทิมสังเกตว่าทับทิมลงแบบเรื่องสั้นแบบตอนเดียวจบอะไรอย่างเงี้ยระบบก็จะดันให้เยอะกว่านั่นเองนะคะส่วนวันทั่วๆไปที่ทับทิมลงอ่ะมันก็จะได้ยอดวิวหลักร้อยประมาณนี้นะคะอันนี้ทับทิมก็เหมือนจะลงเรื่องสั้นอีกเรื่องนึงนะคะระบบก็ดันให้เหมือนกันแล้วก็เดือนที่3นะคะทับทิมลงนิยายเรื่องที่3ก็จะเป็นนิยายวายจะสังเกตได้ว่านิยายวายอ่ะคนดูจะเยอะกว่านั่นเองนะคะ ยอดก็จะเพิ่มขึ้นมาประมาณนี้เลยนะต่อวันนะคะ แต่นิยายที่เป็นชายหญิงคือคนดูเยอะมากเลยนะอย่างแบบเรื่องแรกที่ทิมลงเป็นจบในตอนอ่ะ เนี่ยเห็นไหมคือยอดวิวขึ้นมาแบบ 4,000 เลยนะคะที่เหลือก็จะอยู่ที่หลักพันนิดๆเนาะ อ่ะมาดูผู้ติดตามกันบ้างค่ะในส่วนของผู้ติดตามนะคะอย่างที่เห็นก็คือช่วงแรกที่ระบบดันคลิปให้ช่วงแรกอะค่ะผู้ติดตามแบบพุ่งขึ้นเยอะมากนะคะอย่างที่บอกเนาะว่าช่วงแรกๆทับทิมอะเริ่มต้นจากที่มีผู้ติดตามประมาณ900กว่าคนเนาะเพราะฉะนั้นลงวิดีโอไปประมาณ 3-4 วันระบบมันดันคลิปให้ค่ะก็จะได้ผู้ติดตามเยอะขึ้นมาหน่อยจากที่ผู้ติดตามก่อนหน้านี้ไม่ใช่สายนิยายเสียงเลยอะระบบก็จะหาผู้ติดตามที่ชอบฟังนิยายเสียงมาให้นะคะก็เลยจะมีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นมาทะลุพันตั้งแต่แรกๆเลยค่ะทีนี้เราก็เหลือแค่แบบมาเก็บชั่วโมงใช่ไหมเพราะว่ามันยังไม่ครบ 4,000 ชั่วโมง ก็ลงไปเรื่อยๆค่ะ ผู้ติดตามก็จะมาเพิ่มอีกทีก็คือช่วงที่แบบเราลงแบบยอดตอนเดียวจบนะคะผู้ติดตามก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ย ผู้ติดตามก็จะเพิ่มจากวิดีโอที่แบบเป็นตอนเดียวจบนะคะส่วนใหญ่อันนี้ก็จะมาจากนิยายวายทั้งหลายนะคะตรงนี้ในส่วนของจำนวนชั่วโมงนะคะทับทิมจะได้จำนวนชั่วโมงที่มันครบ 4,000 ชั่วโมงตอนที่ทับทิมลงตอนเดียวจบของเรื่องแรกค่ะที่แบบยอดวิวพุ่งเยอะๆตรงนี้นะอันนี้เป็น overview โดยรวมโดยสรุปของ 3 เดือนแรกนะคะก็จะเห็นว่ายอดวิวก็จะพุ่งขึ้นแบบนี้จำนวนชั่วโมงเห็นไหมช่วงเดือนแรกที่ทับทิมลงเรื่องแรกจบนะคะชั่วโมงมันจะพุ่งขึ้นมาทำให้ทับทิมเก็บครบ 4,000 ชั่วโมงแล้วก็ผ่านการสร้างรายได้นะคะหลังๆมาก็จะแบบไม่ค่อยเยอะมากแล้ว ผู้ติดตามก็เพิ่มขึ้นเยอะอยู่เหมือนกันนะคะรายได้ก็จะอยู่ประมาณนี้ค่ะ ในส่วนของรายได้ตรงนี้นะคะ1 มกราคมถึง31 มีนานะคะจะอยู่ที่ 21.72 ค่ะก็ตีกลมๆก็ประมาณ795 บาทนะคะ ถือว่าคุ้มไหม795 บาทเหมือนขายนิยายได้หลายเล่มอยู่นะ <laughs> แต่ว่านี่คือทำทั้งหมดทั้งมวล3 เดือนนะทุกคนกับนิยาย5 เรื่องนะคะอย่างที่บอกนะคะก็คือช่วงแรกๆอ่ะจะไม่ได้รายได้เลยเพราะว่ายังเปิดสร้างรายได้ไม่ได้มาเปิดสร้างรายได้ได้ก็คือวันที่นี่ค่ะ30 มกรานะคะ30 มกราก็คือตีกลมๆก็คือ2 เดือนนั่นแหละนี่เห็นไหมอันนี้ก็จะเป็นรายได้เล็กๆน้อยๆมาจากยอดของ เจาะตอนเดียวจบของเรื่องแรกมันจะได้ไม่เยอะเพราะว่า มันเป็นช่วงที่เก็บชั่วโมงอยู่ใช่ไหมเรื่องแรกอะค่ะ พอมาเรื่องที่2มันจะมีเรื่องที่พิมพ์ลงตอนเดียวจบอะค่ะมันก็จะพุ่งขึ้นมาแล้วอันนี้ก็จะเป็นตอนเดียวจบของอีกเรื่องหนึ่งนะคะจะเห็นว่าตอนเดียวจบลงไปมันจะได้ประมาณ2 US ดอลลาร์นะคะประมาณ70บาทใช่ไหมซึ่งไอ้เรื่องที่มันตอนเดียวจบอะทับทิมลองคำนวณแล้วนะทับทิมใช้เวลา3วันในการแต่ง1เรื่องแล้วก็ใช้เวลาอีกประมาณ 1-2 วันในการอัดวิดีโอชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงนิดๆหรืออะไรเงี้ยแล้วก็ได้เงินประมาณนี้70บาทประมาณนี้ ก็เลยอยู่ในช่วงคำนวณดูค่ะว่าแบบคุ้มหรือเปล่ากับการที่ฉันจะต้องมานั่งปวดหัวกับการแต่งนิยาย3วันแต่คือถ้าพิมพ์แต่ง2เรื่องเนี้ยด้วยความที่แบบมันมีพล็อตอยู่ในหัวอยู่แล้วมันก็เลยเขียนง่ายค่ะ3วันก็จบอะไรแบบนี้เนาะแต่ถ้าพิมพ์อะชอบแต่งเรื่องยาวมากกว่าแต่พอแต่งเรื่องยาวปุ๊บมันใช้พลังงานในการแต่งเยอะมากค่ะก็ลังคิดอยู่ว่าอาจจะแบบแต่งเป็นเรื่องสั้นไปเรื่อยๆอะไรอย่างนี้ ตรงนี้ก็จะเห็นเนาะว่าแบบช่วงมีนาเนี่ยนิยายวายมันขายดีมากเธอมันมีคนติดตามเยอะขึ้นมากแล้วก็ทำให้ได้แบบยอดเงินเยอะขึ้นมากนะคะ อาจจะเห็นว่าตรงนี้เนาะเดือนมกราเนาะทับทิมได้อยู่ 0.84 US ดอลลาร์นะคะทุกคนสามารถคูณประมาณ 35 36 ไปได้เลยนะเดือนกุมภาได้ไปทั้งหมด7เหรียญนะคะเดือนมีนาได้ไปทั้งหมด13เหรียญ April กำลัง ongoing อยู่นะแล้วก็ค่า RPM ของทับทิมนะคะรายได้ต่อ 1,000 วิวนะ 1,000 วิวจะได้อยู่ที่ 0.65 US ดอลลาร์ค่ะต่อ 1 คลิปอันนี้เป็นค่าเฉลี่ยนะคะเพราะว่าบางคลิปอ่ะมันสูงกว่า 0.65 เนาะ 0.65 US ดอลลาร์เนี่ยก็ตกประมาณ 23 บาทต่อ 1,000 วิวนะคะถือว่าเยอะไหมสำหรับทับทิมถ้าเทียบกับช่องนี้นะช่อง thetabbiesworld อ่ะ 0.65 ได้น้อยนะ <laughs> แต่ก็เข้าใจได้ว่าด้วยความมันเป็นนิยายอ่ะมันเป็นนิยายไทยนึกออกไหมคนฟังก็คือเป็นคนไทยซะส่วนใหญ่อยู่ประเทศไทยซะส่วนใหญ่ค่า RPM มันจะไม่สูงมากค่ะมันก็จะอยู่ที่ประมาณแบบ20กว่าบาทต่อ 1,000 วิวประมาณนี้ แต่เดี๋ยวทับทิมเปิดค่า RPM ให้ดูถ้าใครที่แบบว่าดูจากต่างประเทศมีผู้ติดตามจากต่างประเทศเยอะๆอ่ะค่า RPM มันจะสูงมากค่ะ มาดูรายได้ของเรื่องนี้นะคะเรื่องนี้เป็นเรื่องสั้นเนาะ58นาทีนะคะซึ่งยอดวิวไม่เยอะนะยอดวิวจะอยู่แค่ 1,600 วิวเองนะคะแต่สังเกตว่าค่า RPM มันสูงมากเห็นไหมจากค่า RPM เฉลี่ยของช่องจะอยู่ที่ประมาณวิดีโอละ23บาทต่อ 1,000 ยอดวิวใช่ไหมแต่ว่าเรื่องนี้นะคะจะอยู่ที่ 1.44 ดอลลาร์นะคะต่อ 1,000 ยอดวิวก็จะประมาณ52 บาทต่อ 1,000 วิวถือว่าเยอะไหมก็ถือว่าเยอะถ้าเทียบกับค่าเฉลี่ยถูกไหมคะ แต่ว่าด้วยความที่แบบ ยอดวิวมันก็ไม่ได้เยอะมากค่ะ มันก็จะได้รายได้อยู่ที่ประมาณ2 US ดอลลาร์กว่าๆนั่นเองเนาะ แล้วทำไมวิดีโอนี้มันถึงได้เยอะ เพราะว่าวิดีโอเนี้ยมีคนที่อยู่ต่างประเทศดูเยอะนั่นเองนะคะ จะเห็นว่าจาก 1,600 อ่ะ มี 1.2% ดูจากอเมริกาค่ะ อาจจะเป็นคนไทยที่อยู่ในอเมริกาดูนะคะ ก็เลยได้ค่า RPM สูงนั่นเอง ได้ค่าโฆษณาสูงนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะอยู่ที่เราแล้วล่ะว่าเราแบบชอบแนวไหน อยากจะให้ช่องปังๆแนวไหน เพราะบางวิดีโอของทับทิมอ่ะที่ยอดวิวไม่เยอะก็จริง แต่ว่าค่า RPM สูงมากนะคะ แต่บางวิดีโอที่ยอดวิวเยอะๆค่า RPM มันอาจจะไม่สูงมากเนาะ คูณคูณกันมาแล้วอ่ะ มันก็อาจจะได้เงินไม่เยอะมากนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะ ถ้าสมมติว่าช่องเรามันปังจริงๆ มันมียอดวิวหลักหมื่นหลักแสนจริงๆ มันก็ได้เยอะอยู่ดี นึกออกใช่ไหมคะ
และทั้งหมดนี้ก็เป็นสถิติหลังบ้านของช่องนิยายเสียงของทับทิมนะคะ เป็นไงน่าสนใจไหม ทุกคนคิดว่าคุ้มค่าเหนื่อยไหม จริงๆ คือทับทิมอ่ะ คือไม่ได้โฟกัสเรื่องว่าได้เงินเท่าไหร่นะ แต่พอมาดูแบบเนี้ยตอนที่ทำเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเหนื่อยนะ <laughs> มีคนทวงนิยายเราทุกวันเราก็รู้สึกว่ามันก็เหนื่อยเหมือนกันนะ แต่พอเห็นยอดเงินเราก็แบบอ่ะทำต่อก็ได้ <laughs> คุ้มหรือเปล่าไม่รู้แต่ก็แบบก็ทำเท่าที่ทำไหวค่ะ บอกเลยว่าช่วงแรกๆที่ทำทุกวันน่ะมันเหนื่อยมาก แต่หลังๆทับทิมก็เริ่มปล่อยจอยแล้วแบบก็ทำเท่าที่ทำไหวก็คือวันไหนว่างก็ทำอะไรแบบเนี้ย มันก็เลยไม่กดดันตัวเองมากค่ะ ยอดเงินก็ถือว่าเป็นผลพลอยได้ละกันเนาะ ก็อยากจะได้เยอะๆ อย่างช่องใหญ่ๆเขาบ้าง เราก็แอบไปส่องช่องใหญ่ๆนะที่เขาแบบผู้ติดตามหลักหมื่นหลักแสนอะไรอย่างเงี้ยเธอ แล้วยอดวิวหลักหมื่นหลักแสนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็น่าจะได้เยอะกันอยู่เนาะ แต่ก็เข้าใจนะว่าเขาก็ทำมานานมากแล้ว แล้วก็เขาก็แต่งนิยายมีนิยายในสต็อกหลายเรื่องใช่ไหม แต่นับถือเขามากเลยนะกับการทำช่องนิยายเสียงมานานมาก แล้วก็คนที่แต่งเองด้วยอัดเสียงเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือแบบสุดยอดจริงๆค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ถ้าอยากจะสนับสนุนทับทิมนะ ทุกคนสามารถไปติดตามใน meb market ได้นะคะ อุดหนุนอีบุ๊กกันได้เนาะ หรือว่าไปติดตามช่องนิยายเสียงของทับทิม หรือติดตามช่องนี้กดไลค์กดแชร์ช่องนี้ไว้ให้ด้วยนะคะ ก็หวังว่าวิดีโอนี้จะมีประโยชน์ได้ให้แรงบันดาลใจกับใครหลายๆ คนที่อยากจะทำช่องนิยายเสียงเนาะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องนี้เอาไว้ให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่วิดีโอถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ